พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ของขวัญมา นี่ เป็นพวกเงินแล้วก็พวกเขาใส่พวกเอ่ออะไรอะ card อะนะ card ที่ว่าไปซื้อ ใบ ที่ว่าไปซื้อของตามร้านค้าได้อะนะ นี่ต้นคริสต์มาสต้นเล็กๆ มาดูกันค่ะว่าได้ของขวัญอะไรมั่งนะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะ เจอกันวันคริสต์มาสค่ะ มาดูค่ะพี่น้องค่ะได้อะไรมามั่ง ได้กี่กล่องนี่ นี่เขาให้ส่วนมากเป็นบัตรอะนะ บัตรที่ว่าไปซื้อของได้มันมีเป็นตัวเงินอยู่ในบัตรนั้นอะนะ เป็นตัวเงินอยู่อะค่ะพี่น้อง นี่เป็นตัวเงินอยู่ว่ากี่ยูโรโน่นนี่นั่นนะ นี่นี่เปิดดูสิว่าเขาให้อะไร อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้เขามีมีเป็นบัตรสงสัยของ คู่กับคู่กับอันนี้ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ พี่น้องค่ะ ดูอันนี้ก่อน อันนี้ได้จาก ที่ทำงานทั้งหมดแหละ อ๋อ ก็มีจดหมายมาค่ะ จดหมายเอ่อกับเงินยี่สิบยูโรค่ะ กล่องนี้ นี่อืม <laughs> เขียนอวยพรค่ะ เขียนอวยพร แล้วก็กล่องนี้ ของใครก็ไม่รู้กล่องนี้อ่าพร้อมกับบัตรบัตรอวยพรค่ะ ก็บัตรอวยพรอย่างนี้แหละพี่น้อง อืม ก็อุ้ย อะไรเนี่ย ยี่ห้ายูโร <laughs> ก็เขียนว่ายี่ห้ายูโรเนี่ย เนี่ย เนี่ย บัตรอย่างเงี้ย ไปซื้อของตามร้านค้าได้ เราต้องดูว่าร้านค้าไหนนะคะ ว่าใช้บัตรนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย ยี่ห้ายูโร เขาก็ส่วนมากเขาจะให้ของเป็นอย่างนี้แหละพี่น้องเขาไม่ซื้อของให้นะคะ เพราะว่าเวลาเขาซื้อของให้เขาไม่รู้ว่าคนเราชอบอะไรอะไรต้องไปซื้อเอง แล้วบางทีได้มาแล้วก็เอาไปโยนทิ้งอะค่ะ พี่น้องเอาไปโยนทิ้งของขวัญที่เขาซื้อให้อะถ้าคนไม่ชอบเขาก็เอาไปทิ้งนะพี่น้อง หรือว่าเอาไปร้านที่ว่าขายของมือสองอะเอาไปให้ฟรีๆน่ะ เนี่ยอืมอันนี้ก็อยู่ร้านนี้นะ ร้านนี้ก็เป็นเงิน นี่เป็นเงินด้วยค่ะ เนี่ยเอาไปซื้อของแปะยาสีฟันอะไรมันก็แพงอะนะพี่น้องขาพวกยาสีฟันพวกอะไรอะนะหลอดนึงก็เจ็ดแปดยูโรอะร้านนี้ก็ขายพวกอย่างนั้นสบู่ยามีทุกอย่างแหละเหมือนร้านจิ๊บจบอะนะ นี่ แล้วทีนี้ อันนี้ก็อีกซองหนึ่งนะ ซองนี้ได้อะไรนะพี่น้อง โอ้ <laughs> ซองนี้ได้เงินห้าสิบยูโรค่ะ ได้เงินแล้วก็บัตรอวยพร เขาเขียนเขาเขียนอะไรก็ ว่าเขาว่านะดีใจอะไรเงี้ยที่ไปช่วยนะมีความสุขมากอะไรทำนองนี้แหละก็เหมือนกันทุกๆบัตรแหละพี่น้องก็เขียนอย่างนี้แหละเขาบอกเขาดีใจแล้วก็มีความสุขมากที่เราไปช่วยเขาอะไรเงี้ย ก็สิ้นปีแล้วเขาก็ให้ของขวัญนะตามประเพณีอะนะพี่น้องค่ะ แล้ววันนี้แม่ลูกสองคนแต่อยู่คนละบ้านกันนะ แม่ลูกอ่ะสองคนเดี๋ยวดูนะเขาให้อะไร กล่องแรกนะ ก็เป็นเป็นบัตรนั่นแหละบัตรที่ใช้เงินน่ะบัตรที่เอาไป ซื้อของตามร้านต่างๆต้องดูว่าละบัตรนี้ใช้ได้ร้านอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องจ๋าก็ให้ยี่สิบห้ายูโรเนี่ย คนเนี้ย ยี่สิบห้ายูโรเราก็ไปซื้อของยี่สิบห้ายูโรนี่เขาจะให้อย่างเงี้ยเขาไม่ซื้อของให้นะคนที่นี่นะ ก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าชอบไม่เหมือนกันซื้อมาก็ไม่มีประโยชน์เอาไปโยนต้มโยนทิ้งอ่ะพี่น้อง อันนี้ก็ของแม่ลูกของคนเอ่อคนที่เป็นแม่นะ นี่ก็เหมือนกันแหละจากร้านเดียวกันแหละก็ไปซื้อบัตรอย่างนี้แหละ แล้วไม่ใช่เฉพาะร้านนี้นะ พี่น้องไปได้หลายร้านนะไปได้หลายร้านไปซื้อของอะนะนี้ก็ยี่สิบห้ายูโรเหมือนกันค่ะได้ยี่สิบห้ายูโรเหมือนกันก็นั่นแหละได้เยอะแยะของปีที่แล้วก็ยังมีอีกนะยังซื้อไม่หมดเลย พวกบัตรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยไม่รู้เขาใช้ปีต่อปีหรือเปล่า เยอะแยะหมดค่ะก็นี่แหละของฝันค่ะพี่น้องค่ะของฝันที่ลูกค้าให้ ก็ประมาณนี้แหละ นี่ พวกช็อกโกแลตแกะกินไปเรียบร้อยได้หลายกล่องช็อกโกแลตนี้แล้วช็อกโกแลตกล่องใหญ่นี้เขาก็ให้มาค่ะ มันเป็นช็อกโกแลตเหล้าค่ะข้างในอ่ะเขาก็ให้มาค่ะพี่น้องค่ะ ก็นี่แหละตามนี้แหละนะ พี่น้องค่ะ Merry Christmas นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวเนื่องในวันเทศกาลคริสต์มาสนะคะพี่น้องค่ะเนื่องในวันเทศกาลคริสต์มาส ขอให้ทุกๆคน มีความสุขมากๆแล้วก็ตลอดไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ